สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ชาวราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะครับก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับแล้วก็มีความสุขสมหวังแล้วก็ได้รับความสุขนะครับความรักที่ดีนะครับการมีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็สมปรารถนานะกันนะครับก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับมีไพ่ใบแรกขึ้นมาว่าอัศวินถือถ้วยนะครับหรือว่า Knight of Cup เห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เขาถือถ้วยเข้ามาแล้วเหมือนกับมีดอกไม้เห็นไหมครับมีปูมีม้าสีขาวที่เหมือนกับอยากจะมองหาใครสักคนหนึ่งที่เขากำลังตามหาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอทำนายได้ว่ามีคนคนหนึ่งนะชาวราศีพิจิกหรือท่านคนรักของคุณหรือความรักของคุณเนี่ยมีใครสักคนหนึ่งตามหาคุณอยู่มีใครสักคนหนึ่งเขาอยากจะเอาความรู้สึกดีๆเนี่ยมอบให้กับคุณเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าอาจจะมีการที่ติดต่อข่าวสารนะครับหรือมีความรู้สึกดีๆที่เขาส่งมาให้คุณน่ะที่คุณสัมผัสได้ด้วยใจสัมผัสด้วยความรู้สึกนะครับว่าเราสองคนเคยมีความรักต่อกันคุณอาจจะเคยหยิบยื่นถ้วยให้กับเขานะครับหมายความว่าเราเคยช่วยเหลือเขาเคยรักเขามาก่อนเขาก็เลยเหมือนกับตามหาคุณหรือกับรู้สึกถึงคุณอยู่ เพราะฉะนั้น Knight of Cup ใบนี้ขอทำนายแบบนี้เลยนะกันว่าความรักของชาวราศีพิจิกตอนนี้เหมือนมีใครสักคนหนึ่งกำลังรู้สึกตามหาคุณรู้สึกต้องการคุณรู้สึกคิดถึงคุณรู้สึกเหมือนกับ อยากจะเอาความรู้สึกดีมาให้คุณนะ นะครับจากคนที่เคยทิ้งคุณไปคนที่เคยลาจากไปเห็นไหมครับบริเวณรอบๆเป็นทะเลคนที่เขาเคยปล่อยคุณเสียใจปล่อยคุณร้องไห้เป็นทะเลเนี่ย นะครับให้คุณร้องไห้คุณเสียใจกลับมาคิดถึงกลับมาดูแลกลับมาห่วงใยกลับมาห่วงหา เพราะฉะนั้น Knight of Cup ใบนี้ขอตอบว่ามีคนคนหนึ่งเขาคิดถึงคุณนะครับคิดถึงคุณอยากจะเข้ามาทักอยากจะเข้ามาพูดคุยอ่ะแต่เห็นไหมครับมีไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่าเด็กถือดาบหรือ Page of Swords นั่นหมายถึงว่าชาวราศีพิจิกท่านเหมือนกับคุณรู้สึกว่าการที่เขากลับมาเนี่ยเหมือนกับเขาเคยทิ้งเราไปเคยทำร้ายเราไปอ่ะ เราเหมือนกับผู้หญิงคนนึงที่ถือดาบไว้ในมือ นะครับเหมือนกับเราต้องมานั่งต่อสู้กับเขาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเด็กถือดาบในที่นี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าเหมือนคุณรู้ตัวเลยว่าเขากลับมาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เราไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดอีกอ่ะคุณอาจจะเคยถูกเขาทิ้งแล้วเคยต่อสู้เพื่อเขามาตลอดเคยพยายามจะอยู่เคียงข้างเขาเคยพยายามให้เขากลับมาตอนที่เรายังรักเขาอะแต่เขามากลับมาตอนที่เราเป็นเด็กถือดาบ เขามากลับมาหาเราในความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราอยู่ได้แล้วชาวราศีพิจิกท่านเริ่มตัดสินใจเริ่มมีความสุขเริ่มมีอิสระแล้วเห็นไหมครับอยากจะไปทำอะไรก็ทำอยากจะยิ้มก็ยิ้มอยากจะหัวเราะอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองอะเพราะฉะนั้นเด็กถือดาบที่คือเหมือนกับคนที่มีความสุขตัดใจได้แล้ว นะครับกว่าจะตัดใจได้กว่าจะหลุดพ้นมาได้กว่าจะออกมาตรงจุดนี้ได้เนี่ยใช้เวลาเป็นปีก็มีใช้เวลาหลายเดือนก็มีซึ่งเห็นไหมครับมันมีภาพของเงามืดๆเงินรางที่เกี่ยวข้องกับหินแกะสลักรูปภาพนะครับโบราณสถานแล้วก็ทุ่งหญ้าที่ที่มันมืดมัว นั่นหมายถึงว่ากว่าเราจะผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจผ่านเรื่องราวกันมาตั้งมากมายเนี่ยเขาเคยทิ้งเรามาจนเราเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าคุณเนี่ยเหมือนกับคนที่ยังรักอยู่นะแต่เหมือนกับเรายัง บอกตัวเองว่าให้ลืมอ่ะบอกตัวเองให้ออกมาเพราะว่าคงกลับไปเจ็บคงกลับไปเสียใจคงกลับไปต่อสู้เขาไม่ได้แล้วเพราะเขาเคยอาจจะทำให้คุณเนี่ยเฝ้ารอเขาจนมันภาพมันเลือนลางไปแล้วอะนานแล้วนะที่เขาทิ้งเราไปนานแล้วนะที่เขาเหมือนกับทำร้ายเราแล้วไม่กลับมา เขามากลับมาตอนที่เราตัดใจเขามากลับมาตอนที่ชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยอยู่ได้แล้วนั่นเองสรุปง่ายๆเลยไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Two of Pentacles นะครับหรือว่าไพ่สองเหรียญ ไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยนะครับเขามองเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เหมือนกับเหรียญสองเหรียญอยู่ในมือเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นเหรียญที่ไม่ดีเขาจะมองว่าคุณออกหัวก่อนตอนแรก นะครับแต่วันนี้เขาอาจจะมองคุณเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความสูงค่าที่มีคุณค่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะเป็นเด็กถือดาบเข้ามาอย่างที่ผมบอกไปครับมาต่อเนื่องกันเลยทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้พอชาวราศีพิจิกแล้วเริ่มมีอิสระเริ่มตัดสินใจเริ่มอยู่ได้แล้ว นะครับเริ่มชินชาเย็นชากับเขาเริ่มตัดสินใจที่จะออกมาจากความเจ็บปวดปุ๊บเนี่ยเลิกพยายามเริ่มต่อสู้เพื่อเขาแล้วเนี่ยทั้งที่เราเคยพยายามเคยต่อสู้เขามาก่อน กลับกลายเป็นว่าพอเราออกมาอยู่ได้ปุ๊บมีอิสระมากขึ้นปุ๊บตัดสินใจที่จะอยู่คนเดียว นะครับหรือตัดสินใจที่จะตัดใจด้วยความเจ็บปวดด้วยความเสียใจก็ตาม กลับกลายเป็นไพ่สองเหรียญครับเขากลับมาเห็นคุณค่าเขากลับมาขอความช่วยเหลือ นะครับเพราะฉันทำนายเลยอัศวินถือถ้วยกับสองเหรียญครับ คนรักของชาวราศีพิจิกที่ทำทำร้ายคุณหรือทิ้งคุณไป นะครับด้วยเด็กถือดาบอะทิ้งความเจ็บปวดไว้กับคุณเป็นปีๆหรือทิ้งความเจ็บปวดไว้กับคุณเป็นอย่างแสนเนิ่นนานเนี่ยทำลายบ้านทำลายอนาคตทำลายชีวิตคุณด้วยการที่เหมือนกับวางแผนอนาคตที่จะซื้อบ้านด้วยกันอยู่กันแบบครอบครัวหรือแต่งงานกัน นะครับหรือจะสร้างชีวิตด้วยกันเนี่ยกลับกลายเป็นว่า เขาทิ้งคุณไปกลับกลายเป็นว่าเขากลับมาเห็นคุณค่าคุณเห็นไหมครับตอนที่คุณอยู่ได้แล้วกลับมาเห็นสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขาอะ เพราะฉะนั้นไพ่สองเหรียญกับ Nine of Cups ขอเลยว่าตอบเลยว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยเพิ่งมารู้ตัวเพิ่งเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาที่เขาอาจจะมีการติดต่อกลับมาด้วยการที่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ที่เราเคยทำไว้กับเขา นะครับเขาอาจจะกลับมาเพราะเห็นคุณค่าเรานะครับเห็นสิ่งดีๆก็เลยกลับมาพูดคุยกับเรากลับมาติดต่อเราก่อนเริ่มจากตรงนี้ก่อน เพราะอะไรเพราะสองเหรียญเห็นไหมครับเพราะสิ่งที่คุณทิ้งเอาไว้มันคือสิ่งที่คุณให้ด้วยหัวใจให้ด้วยความมีคุณค่า นะครับให้ทั้งเวลาให้ทุกอย่างกับเขาไปเลยเหมือนทั้งมือสองข้างเนี้ยเราให้ทุกอย่างแล้วลองทำทุกวิถีทางแล้วอะนะครับเพื่อคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นไพ่สองเหรียญใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าเหมือนคุณเนี่ยก่อนที่จะตัดใจก่อนที่จะเข้มแข็งก่อนที่จะออกมาเนี่ยนะครับเราเหมือนกับลองทำวิถีทางแล้ว เฮ็ดทุกวิถีทางแล้วนะครับลองทำวิถีทางแล้วทั้งหยินทั้งหยางทั้งเวทมนต์ทั้งไสยศาสตร์ทุกอย่างแล้วจริงๆ นะครับเพื่อจะให้เขาเนี่ยเป็นคู่เราเพื่อจะให้เขาเนี่ยกลับมาเลือกเราอะแต่เห็นไหมครับ เขากลับทิ้งความเจ็บปวดทิ้งดาบให้เราถือไว้อยู่แบบนี้เพื่อรอคอยเขากลับมาแต่สุดท้ายเห็นไหมครับเด็กถือดาบรอแล้วก็ยิ่งรอก็ยิ่งเหมือนกับเจ็บไปเรื่อยเจ็บไปเรื่อยจนชินกับความเจ็บปวดอะใครหลายคนเป็นแบบนั้นเลย รักอยู่ไหมแน่นอนครับเด็กถือดาบเข้ามาหัวใจคุณหน้าตาคุณยังมองที่เขาอยู่เลยคุณยังคงรักใครสักคนหนึ่งอยู่คุณยังคงรักเขาอยู่คุณยังคงตัดสินใจคิดถึงเขาอยู่แต่มันเจ็บเกินที่จะโดนอีกครั้งเห็นไหมครับแต่มันเจ็บเกินที่จะถือดาบทำร้ายตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะ เหมือนกับเราไม่อยากจะเป็นคนใจอ่อนแล้วไม่อยากจะเป็นคนใจอ่อนนะครับที่จะต้องแบบให้เขาทำร้ายเราอีก เพราะฉะนั้น Knight of Cups เด็กถือดาบทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบเนี้ยเขารู้ว่าเขาต้องทำยังไงกับคุณนะครับเขารู้ว่าเขาต้องพูดยังไงเขาถึงจะได้หัวใจคุณแต่ทุกครั้งที่เขาได้ไปเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่ามันแต่พอคุณไม่ให้แล้วพอคุณขอหัวใจของคุณคืนเนี่ยพอคุณบอกว่าหยุดสักทีได้ไหมขอหัวใจของฉันคืนได้หรือเปล่า กลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมาเห็นไหมครับ อัศวินถือถ้วยอ่ะเขากลับอยากได้คุณเขาอยากต้องการตามหาคุณเขากลับมาอยากจะให้คุณทำดีกับเขาต่อ นั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาขอทำนายใบนี้ก่อนเลยในเดือนมกราคมเนี่ยเป็นไพ่แห่งการ The World นะครับมันเหมือนกับภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาเหมือนกับให้ไปจนไม่เหลือเสื้อผ้าเห็นไหมครับให้ไปจนไม่เหลืออะไรแล้วอะเหมือนกับเราหลุดพ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นทำนายก่อนแล้วว่าชาวราศีพิจิกท่านตั้งแต่มกราคมปีนี้ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นเป็นเดือนแห่งการเริ่มใหม่เกิดใหม่ เป็นเดือนแห่งการหลุดพ้นเพราะสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลคือไพ่ของการที่เป็นไพ่สองเหรียญ เด็กถือดาบ ทั้งทนเจ็บปวดทั้งทนเสียใจ นะครับทั้งให้เวลาทั้งให้เงินทองทำทุกวิถีทางที่ผมพูดไปครับให้ทั้งหัวใจเราด้วยยอมตายแทนเขาได้คงทำไปแล้ว นะครับหลายๆคนเป็นแบบนั้นแต่เห็นไหมครับให้ไปแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาไม่เห็นคุณค่าตอนที่เรารักเขาอะแต่เขามักกลับมาเป็นไพ่ The World นะครับมักกลับมาขอคืนดีมักกลับมาขอโทษเรามักกลับมาติดต่อเราตอนที่เราทำใจได้แล้ว เพราะฉะนั้น The World ที่นี่คือบอกชาวราศีพิจิกท่านว่าเหมือนกับคุณจะบอกคนที่คุณรักว่าถ้าเกิดเราเนี่ยยืนอยู่เคียงข้างเขาตอนนี้หรือถ้าเกิดเรายืนอยู่กับเขาตอนนี้เขาอาจจะมีความสุขแบบนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้น The World หมายความว่าเราขอเหมือนกับ อี พี ที่ผมดูไปว่าเราขอดีใจกับเขาด้วยนะเราขอคำยินดีกับเขาด้วยนะขอให้เขามีความสุขขอให้เขามีความรักที่ดีขอให้เขาไปเจอความรักที่เขาต้องการหรือที่เขาเลือกนะครับอย่ากลับมาเลยถ้าเกิดไม่เลือกอย่ากลับมาเลยถ้าเกิดไม่รักกันอย่ากลับมาเลยเพราะผลประโยชน์คุณคงบอกเขาแบบนี้ เพราะฉะนั้น The World หมายความว่าเราคงอยากจะบอกเขาว่าดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักทีหนึ่งดีใจด้วยนะที่เธอพบเจอความสุขของเธอสักที เหมือนกับเราดีใจกับเขาเพื่อตัวเองเนี่ยหลุดพ้นออกมาเพราะความเจ็บเพราะความเสียใจเพราะความเหนื่อยล้าที่ทำทุกถีทางนั่นเอง เพราะฉะนั้น The World ที่นี่ขอตอบว่าชาวราศีพิจิกตั้งแต่เดือนมกราคมต้นไปทำนายเลยครับว่าจะมีความสุขจะออกมามีชีวิตที่มีเป็นตัวเองมากขึ้น จะตัดใจได้เห็นไหมครับจะเพราะความเจ็บปวดที่ทนมานานเพราะสุดท้ายแล้วจริงๆต้องตัดใจต้องต้องเลือกอะสุดท้ายเราเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วสุดท้ายก็ต้องยอมสุดท้ายก็ต้องยอมเจ็บอะนะครับแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้น The World หมายความว่าชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยเริ่มมีความเริ่มต้นใหม่ในเดือนมกราคมเริ่มมีอิสระเริ่มอยากทำอะไรก็ทำเริ่มมีความสุขหลายท่านเริ่มวางแผนการเริ่มต้นใหม่เรื่องความรักหรือมีคนเข้ามาใหม่ นะครับซึ่งเป็น The World กับไพ่สองเหรียญหมายความว่ามีคนเข้ามาใหม่ในการที่เริ่มเข้ามาจีบสำหรับคนโสดหรือคนที่หลุดพ้นนะมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาดูแลนะครับสองเหรียญเข้ามาพูดคุยเข้ามาติดต่อให้จับทำความเข้าใจกันให้รู้จักกันแต่มันคือการเริ่มต้นความรักใหม่ เหมือนกับคุณเจ็บปวดเหมือนคุณเสียใจอ่ะเห็นไหมครับแต่คุณเหมือนกับคนที่ ไปเจ็บไกลๆอ่ะไปเสียใจไกลๆอ่ะดีกว่าเจ็บปวดเสียใจอยู่ตรงสถานที่เดิมๆหลุมศพเดิมๆบ้านหลังเดิมๆแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นไพ่เป็นว่าเหมือนกับคุณไม่ได้หมดรักหรอกนะ เห็นไหมครับยังมองหน้าเขาอยู่ยังคิดถึงเขาอยู่ยังรักเขาอยู่เลยแต่เหมือนกับหมดแรงก็เลยไปเจ็บไปไกลดีกว่านั่งเสียใจหรือนั่งร้องไห้อยู่ตรงที่เดิมๆต่อให้คุณพูดว่าไม่ยอมต่อให้คุณต่อสู้อะไรอีกเนี่ยไพ่สองเหรียญก็จะมาตอกย้ำคุณว่าคุณทำทุกวิถีทางแล้วนะคุณทำดีสุดแล้วนะแต่สุดท้ายต่อให้พูดว่าไม่ยอมเนี่ยก็ต้องยอมอยู่ดี ไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Ten of Wands หรือสิบไม้เท้าเข้ามาขอทำนายว่าชาวราศีพิจิกท่านถ้าเกิดคนรักคุณกลับมาเนี่ยจะเป็นการกลับมาติดต่ออาจจะทำให้คุณเจ็บหรือเหนื่อยล้า นะครับจากที่คุณเคยผ่านอะไรมาเนี่ยเขาแค่ทักคุณมาเนี่ยคุณก็รู้สึกเลยว่ามันทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนเดิมอีกต้องพยายามเหมือนเดิมต้องเหนื่อยอีกต้องอดทนอีกนั่นเองเพราะจะสิบไม้เท้าใบนี้ขอตอบชาวราศีพิจิกท่านเลยว่าเหมือนคุณพยายามเต็มที่แล้วนะไพ่ใบนี้ไม่อยากจะบอกอะไรนอกจากการบอกคุณหรือปลอบใจคุณเลยนะว่าคุณพยายามทำเต็มที่เพื่อคนที่คุณรักแล้วนะคุณพยายามแบกปัญหาพยายามต่อสู้เพื่อเขาแล้วนะแถมบางคนเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาของเรื่องไพ่สองเหรียญด้วยทั้งให้การช่วยเหลือทั้งให้เวลาให้ชีวิตเราได้หมดชีวิตเราให้เขาไปแล้วอะให้หัวใจเขาไปหมดแล้วอะเห็นไหมครับทำทุกวิถีทางแล้วนะ เพราะฉะนั้นสองใบนี้ขอทำนายชาวราศีพิจิกท่านว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมาดูคลิปนี้ขอตอบว่าคุณคือคนที่ทำดีที่สุดแล้ว นะครับเขาอาจจะไม่เข้าใจคุณไม่เห็นจะมีเขาเข้าใจไม่เห็นจะมีเขามารักหรือเลือกเลยแต่สุดท้ายเห็นไหมครับ Knight of Cups The World เด็กถือดาบ วันใดที่ชาวราศีพิจิกอยู่ได้ปุ๊บวันใดที่คุณมีความสุขวันใดที่คุณตัดใจได้ปุ๊บใช้ชีวิตได้อย่างเริ่มเริ่มต้นใหม่ปุ๊บเกิดใหม่ปุ๊บ กลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยแหละกลับมาหาคุณกลับมาตามหาหัวใจของเขากลับมาตามหาความรู้สึกของเขาเขาต่างหากล่ะที่ต้องตามหาเราถ้าเขารักเราจริงๆ นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่รักเราเขาก็จะกลายเป็นคนเหมือนกับปล่อยให้เราเนี่ย เหนื่อยอยู่แบบเนี้ยสิบไม้เท้าปล่อยให้เราเจ็บอยู่แบบเนี้ยปล่อยให้ความพยายามของเราเนี่ยไม่เคยมีความหมายเลยอะ เพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่บอกว่าถ้าเกิดคุณพยายามแล้วเขาไม่กลับมาใครเลิกลาคนรักกันไปเกินสี่เดือนนะครับหรือห้าเดือนหรือสิบเดือนเนี่ยแล้วเขาไม่กลับมาเนี่ยขอตอบว่านั่นน่ะคือคนที่เขาไม่ได้รักคุณแต่ถ้าเกิดใครเลิกลากันไปไม่เกินหนึ่งปีนะครับขอตอบเลยว่าขอโทษครับถ้าเกิดใครเลิกลาไปเกินหนึ่งปีเนี่ยแล้วเขาไม่กลับมาผมขอตอบเลยว่ามันอาจจะเป็นการที่เขาหลุดพ้นไปแล้วต่างฝ่ายต่างหลุดพ้นไปแล้วเขาอาจจะเป็นไพ่ The World ไปแล้ว นั่นหมายความว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านอาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วไปมีความสุขแล้วแล้วคุณเห็นว่าใบหน้าของเขาเนี่ยยิ้มเห็นไหมครับ คุณก็เหมือนกับเราก็แค่ดีใจกับเพื่อนคนหนึ่งอะนะครับเราเหมือนกับคนที่ดีใจกับคนที่เราเคยรักคนที่เคยเป็นแฟนกันเหมือนกับเราดีใจให้กับเพื่อนคนหนึ่งที่เขามีความสุขเขาเติบโตไปแล้วอะ ต้องดีแค่ไหนนะต้องจิตใจดีแค่ไหนถึงจะดีใจกับคนที่เรารักได้เหมือน อี พี ที่ผ่านมาที่ชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยเป็นนั่นเองก็คือดีใจคนที่เรารักอะที่เขาไปเจอความสุขที่เขาไปเจอการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นไพ่ The World ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเป็นเราอยู่ข้างเขาตอนนี้นะครับถ้าวันนี้เราอยู่ข้างเขาตอนนี้ที่เป็นเราเนี่ยเขาอาจจะไม่มีความสุขแบบนี้ก็ได้นะเราอาจจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มของเขาแบบนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้น The World หมายความว่าคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักคุณว่าเราดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่แต่ชาวราศีพิจิกท่านในเดือนมกราคมผมก็บอกแล้วว่าเราเองก็ต้องเริ่มต้นใหม่ นะครับเริ่มต้นใหม่ในการที่อะไรแค่ให้ตัวเองมีความสุขให้ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองต้องการแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้น King of Queen of Wands เข้ามาหมายความว่าขอโทษครับเด็กถือไม้เท้าหรือว่า Page of Wands นะครับอ่านไพ่ผิดนะครับ เป็นไพ่ของเด็กถือไม้เท้า ซึ่งหมายความว่าชาวราศีพิจิกท่านต้องเริ่มยิ้ม เริ่มมีความสุขด้วยตัวคุณเองกับตัวเองได้แล้ว นะครับ เราดีใจกับเขาแล้ว เราคำยินดีให้กับเขาไปแล้ว เราเองก็ต้องดีใจกับตัวเองเช่นกัน เราเองก็ต้องเริ่มต้นใหม่เช่นกัน เพราะใครหลายคนเหมือนกับต่างกับกันกับฉันที่ยังคงจมอยู่ ยังคงเสียใจนะครับ ยังคงเฝ้ารออยู่ ใครหลายคนเป็นแบบนั้นเลย ดีใจกับเขาแต่ยังคงจมอยู่ ยังคงเจ็บ ยังคงเสียใจ ยังคงเฝ้ารอ แต่เด็กถือไม้เท้าใบนี้บอกว่าในเดือนมกราคมเป็นต้นไปในปี สองพันสิบห้า เนี่ย อยากให้ชาวราศีพิจิกท่านเริ่มมีความรู้สึกเป็นไฟ เด็กที่มีไฟอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นทำอะไรที่อยากจะทำ ออกเดินทางท่องเที่ยว ออกเดินทางเกี่ยวข้องกับความรัก โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน นะครับ และเด็กถือไม้เท้าใบนี้ขอตอบเลยว่าความรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ย มีคนเข้ามาคุยเข้ามาติดต่อนะครับ เข้ามาชอบนะครับ เข้ามาเริ่มต้นใหม่ เข้ามาทำอะไรที่กิจกรรมที่คุณมีชีวิตที่เหมือนกับชอบอะไรเหมือนกับคุณน่ะ เช่นคุณชอบเล่นกีฬา เขาก็ชอบได้เหมือนกับคุณ คุณชอบดูหนัง เขาก็ชอบดูหนังแนวนี้เหมือนกับคุณ ชอบท่องเที่ยว ชอบกินอาหารอร่อย ชอบไปคาเฟ่นะครับ เขาก็ชอบเหมือนเหมือนกับคุณ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับการที่คุณจะพบเจอความรักที่เป็นการเริ่มต้นที่ดี การเริ่มต้นที่มีความสุขที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน ที่กิจกรรมอะไรเหมือนเหมือนกัน อาจจะเป็นการเจอทางโซเชียล ทางออนไลน์ ทางกิจกรรม ทางการงาน ก็ได้เช่นกัน นะครับ มาดูไพ่ของชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ คือไพ่เดอะมูนเข้ามา ขอตอบเลยว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยยังมีการที่มองดวงจันทร์อยู่เลยอะ คือถ้ามองเห็นเป็นภาพของผู้หญิงเห็นไหมครับ นั่นหมายว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะทิ้งคุณไป เขาอาจจะทิ้งความเจ็บปวดทิ้งความเสียใจไว้กับคุณ แต่วันใดที่ชาวราศีพิจิกบอกว่าดีใจด้วยนะ ดีใจกับเขาได้เมื่อไหร่ ถ้าเกิดใครเป็นแบบนี้ที่ดีใจกับคนรักหรือว่าคำยินดีให้กับคนรักได้เนี่ย เหมือน อี พี ที่ผ่านมาแล้วก็เหมือนกับ อี พี นี้เนี่ย ขอตอบเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ได้ง่ายๆเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดพ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุข เขาจะยิ่งเสียใจ เขาจะยิ่งไม่รู้สึกผิด เขากลับมาคิดถึง กลับมามองหาดวงจันทร์ กลับมามองหาหัวใจของเขา กลับมาคิดถึงดวงจันทร์ของเขา ดวงดาวของเขา ก็คือชาวราศีพิจิกนั่นเอง เพราะเดอะมูนหมายความว่าคนที่เคยช่วยเหลือเขาเคยแก้ปัญหา นะครับ เคยทำให้เขามีคุณค่า เคยสร้างสิ่งทุกอย่างไปกับเขาเนี่ย มันเหมือนกับมันก็ยังอยู่ที่เดิมอะ หัวใจความรักความรู้สึกคุณทิ้งไว้ให้กับเขาเนี่ย มันยังอยู่ในหัวใจของเขานั่นเอง เดี๋ยวเขาจะรู้สึกทีหลังนั่นแหละ ตอนนี้คุณรู้สึกได้แล้ว ตอนนี้คุณอยู่ได้แล้วนั่นแหละ ไพ่ใบต่อมานะครับ ขึ้นมาว่า Four of Cups ไพ่สี่ถ้วย ชาวราศีพิจิกท่านคนกับคุณรักกับคุณกับคุณเนี่ย อาจจะมีอะไรที่มันบล็อกกัน อาจจะมีอะไรที่มันไม่ติดต่อกัน ไม่ยอมพูดคุยกัน ทั้งที่รักกันเห็นไหมครับ ทั้งที่มีถ้วยอยู่ในมือ ทั้งที่มีความสุขเคยหยิบยื่นสิ่งดีให้แก่กันนะ แต่เหมือนกับคุณสองคนรักกันนะ แต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยใบนี้บอกว่าเมื่อมันไม่ใช่นะครับ เมื่อมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เมื่อมันรักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ย นะครับ ถ้าหากเรายังรักกัน ถ้าหากเรายังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ถ้าหากเรารักกันจริงๆ ไพ่สี่ถ้วยใบนี้อาจจะเป็นคำตอบก็ได้ว่า ถ้าหากเรารักกัน เลิกกันเถิดนะเธอ นะครับหลายคนอาจจะมองแบบนั้นทำไมถึงต้องเลิกกันด้วยเกิดรักกันเพราะเหมือนกับ มันอาจจะถูกไปแล้วมันอาจจะเหมือนกับความเจ็บปวดที่ถูกทิ้งไปแล้วหรือเขาอาจจะมีคนอื่นหรือมีปัญหาไม่เข้าใจกันนะครับหรืออาจจะไม่มีปัญหาอะไรแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เป็นได้ นะครับมันก็ต้องต่างฝ่ายต่างปล่อยวางต่างฝ่ายต่างดีใจให้กับคนที่เรารักยอมปล่อยกันไปนั่นแหละถ้าเกิดเรารักกันต้องยอมปล่อยกันไปบางทีก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับใครหลายคนเข้าใจใช่ไหมครับ ไพ่ใบต่อมานะครับไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านในเดือนมกราคมว่า The Star ครับนั่นหมายถึงว่าการที่มีดวงดวงใหม่คุณเหมือนกับคนที่เกิดใหม่มีเสน่ห์มากขึ้นนะครับภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เทกาน้ำลงไปอ่ะความเจ็บปวดความเสียใจที่คุณถูกทิ้งไปหรือเสียใจหรือร้องไห้ไปอ่ะขอตอบเลยครับว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยที่เลิกกันไปนะไม่เกินสิบเดือนนะครับไม่เกินห้าเดือนถึงสิบเดือนนะสี่เดือนถึงสิบเดือนนะกันแบบนี้นะกันขอตอบว่าเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเขาจะกลับมาติดต่อคุณเขาจะกลับมาคืนดีคุณเขาจะกลับมาทำสิ่งที่คุณเขาเคยให้กับคุณเช่นการคืนสิ่งดีๆให้กับคุณเช่นการทักมาหาคุณเช่นการติดต่อคุณทางไกลหรือมาเพื่อหวังผลประโยชน์ที่เหมือนกับมีอะไรที่มันติดค้างกันอยู่อะนะครับเหมือนมีอะไรที่มันติดค้างกันอยู่ที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจอะเขาอาจจะเอาความเจ็บปวดเอาสิ่งดีๆมาให้คุณบ้าง นะครับในเดือนมกราคมนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ The Star ที่นี่ขอตอบว่าชาวราศีพิจิกท่านเริ่มมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วเรื่องของความรักใหม่ๆเริ่มมีคุณค่ามากขึ้นแล้ว นะครับขอตอบว่าใครหวังว่าคนรักจะกลับมาถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกินสี่เดือนถึงสิบเดือนนะครับสี่ถ้วยกับสิบไม้เท้านะ มันเหมือนกับไพ่ที่มันยังแค่เหนื่อยอยู่เนี่ยนะครับขอตอบว่าจะมีการกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกลับมาเห็นสิ่งดีๆกลับมาเห็นคุณค่าคุณกลับมาฟื้นฟูรักษาหรือติดต่อมาพูดคุยกับคุณบ้างหรือมาเพราะผลประโยชน์หรือมาเพราะว่าเขาติดค้างอะไรคุณไว้อยู่แน่นอนมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณน่ะ นะครับเพราะคุณทำไว้กับเขาก่อนแต่ถ้าเกิดใครเลิกรากันไปเกินสี่เดือนถึงสิบเดือนนะเลิกกันไปเกินหนึ่งปีก็ได้ง่ายๆเลยไพ่ใบนี้บอกว่าคุณมีการที่เหมือนกับดวงในมกราคมเนี่ยจะเป็นดวงแห่งการมหาเสน่ห์คือดวงมีคนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณเริ่มมีความสุขแล้ว คุณเริ่มเทน้ำตาลงไปในแม่น้ำแล้ว คุณเริ่มเทใจลงไปในแม่น้ำแล้วเพราะฉะนั้น The Star หมายความว่าคุณเริ่มกลับมาดูดีกลับมามีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับใบสุดท้ายนะครับ ขึ้นมาว่าไพ่ห้าดาบหรือว่า Five of Swords นะครับไพ่ใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีพิจิกท่านว่าบทสรุปความรักของคุณเนี่ยก็คือเหมือนกับไพ่ห้าดาบอะ หมายความว่าบทสรุปความรักของคุณคุณอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งทำร้ายนะคุณอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งบอกให้คุณจากไปจากเขาหรือเลิกลาคุณไปอะนะครับอาจจะทะเลาะกันด้วยอารมณ์ก็มีอาจจะทะเลาะกันด้วยการที่เหมือนกับมีคนอื่นก็มีหรืออาจจะทะเลาะกันเพราะเหมือนกับเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการคุณก็มีหรือเลิกกันไปซะอย่างนั้นก็มีแต่ไพ่คนที่แพ้คุณคนที่เขาแพ้คุณที่แพ้วันนั้นเนี่ยคือชาวราศีคนที่เจ็บปวดคนที่เสียใจคนที่เขาทำร้ายในวันนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าดาบที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยกลับมาทิ่มแทงเขาเองกลับมาเสียใจเองอ่ะ เพราะฉันขอตอบแบบนี้เลยว่าสรุปความรักของคุณก็คือคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ย จะกลับมาเสียดายจะกลับมาเจ็บปวดจะกลับมาเสียใจ เหมือนกับคุณในวันนี้ นะครับแต่คุณออกมาแล้วแต่คุณมีค่ามากกว่านั้นแต่คุณมีความรู้สึกดีมากกว่านั้นแต่คุณมีความมั่นใจมีความสุขมีคุณค่า ในตัวเองมากกว่านั้นนะครับ มาดูไพ่ของคนรักชาวราศีพิจิกดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นมาว่าแปดถ้วยหรือว่า Eight of Cups นะครับขอตอบว่าเวลาที่คุณหันหลังให้กับเขาเนี่ยเวลาคุณรอเขามากๆรักเขามากๆเนี่ยคุณทิ้งถ้วยทิ้งน้ำตาทิ้งทุกอย่างไว้ในหัวใจเขาแล้วเนี่ยพอคุณเดินออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเขารู้อยู่แล้วว่ามองหันตามคุณน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่แปดถ้วยขอตอบเลยว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยเขายังคงแอบมองแอบคิดถึงแอบส่งคุณอยู่นะ เห็นไหมครับแล้วเหมือนกับเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ เริ่มกลับมารู้สึกเป็นไพ่ห้าถ้วยแล้วเริ่มกลับมารู้สึกผิดแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ห้าถ้วยขอตอบเลยว่าเขากลับมารู้สึกผิดรู้สึกคิดถึงรู้สึกนึกถึงสิ่งที่ผ่านๆมาแต่มันอาจจะเดินกลับหาคุณไม่ได้แล้วแต่เขาอาจจะรู้ว่าเหมือนกับทำร้ายคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้เยอะก็เลยไม่กล้ากลับไป หรือไพ่ใบต่อมานะครับสี่ถ้วยครับ อาจจะสายเกินไปนะครับอาจจะมีการบล็อกกัน นะครับเพราะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยใบนี้บอกว่าเขาอาจจะมีการบล็อกกันคุณอาจจะมีการบล็อกกันหรือเหมือนกับรักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะว่ามันผ่านกันมานานแล้วเพราะมันเลิกกันไปนานแล้ว นะครับเพราะมันจากกันไปนานแล้วแล้วเขาทำผิดไปกับคุณอย่างมากเลย หรือไพ่แปดถ้วยห้าถ้วยนะครับ และใบสุดท้ายคือสิบถ้วยครับ ในหมายความว่าเขาอาจจะมีความสุขเขาจะมีแฟนใหม่แล้วเขาอาจจะไปอยู่กับคนที่เขารักแล้ว เพราะฉันเห็นไหมครับใบหน้าของเขาอยู่กับผู้หญิงคนที่เขารักอะ เพราะฉะนั้นเกิดวันนี้ชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยเราอยู่ข้างๆเขาวันนี้เราอาจจะไม่เห็นเขามีความสุขไม่เห็นเขามีรอยยิ้มแบบนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือความรักที่เขารู้ครับว่าสิบถ้วยอะขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยเขารู้นะว่าคุณคือสิบถ้วยของเขาอะคือต้นไม้ที่อยู่เบื้องหลังเขา คือคนที่เคยมาส่งเขาคือคนที่รักเขามากแค่ไหนคือคนที่รักเขามากจนยอมปล่อยเขาไปอะ นั่นเองก็ขอตอบว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยไม่ว่าจะช้าหรือเร็วไม่ว่าเขาจะมีคนใหม่หรือไม่มีก็ตามนะ แต่เขาจะรู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนที่ยอมเดินจากไป ที่เดินมาส่งเขา นะครับที่ดีใจกับเขาด้วยนะที่ให้คำยินดีกับเขาด้วยนะนั่นเอง ไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีพิจิกท่านว่าในเดือนมกราคมว่า no need to fear ไพ่ใบนี้บอกว่าอยากให้คุณเนี่ยกลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ how powerful you are กลับมามั่นใจไม่ต้องมีอะไรที่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วในเดือนมกราคมกลับมามีพลังในเรื่องของความรักกลับมามีพลังเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆกลับมาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นชาวราศีพิจิกคนดีคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือแข็งแกร่งขึ้น นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ